ไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง ถามหน่อยแล้วกัน กังวลไหม แผ่นดินไหว
ได้ข่าวบ้างไหมคะ
กังวลกันไหมและได้ข่าวกันบ้างไหม คือมันมีคำทำนายของนักเขียนญี่ปุ่นว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นวันพรุ่งนี้แล้ว
แอ่งนันไก
และจะเป็นแผ่นดินไหวที่จะฆ่าชีวิตแบบมหาศาล
อืม
แล้วมันก็นำมาซึ่งคนที่ออกมาทำนายมากมายเลย พยายามจะโยงมาถึงไทยด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้หลายสำนักข่าว คือในออนไลน์เขาฮือฮากันนะคุณผู้ชม เขาพยายามจะแชร์ข่าวกันว่ามันมีแผ่นดินไหวมาเรื่อยๆๆๆๆทีนี้เอาล่าสุดเลยวันนี้
ค่ะ เดี๋ยวนะพี่ไก่คุณผู้ชมบอกว่าได้ยินข่าวกันเยอะนะ
ใช่ไหมมีใช่ไหม
เนี่ยใช่ค่ะได้ยินข่าวกันเยอะเลย
กังวลไหมอะเอาอย่างผมเนี่ยผมไม่ได้กังวลมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมจะไปญี่ปุ่น ผมจะไปเที่ยว ผมก็รู้สึกผมติดตาม
ค่ะ
ผมถึงขั้นผมต้องเลื่อนไฟอะไม่ให้มันมาใกล้กับช่วงนี้
คือนักเขียนมังงะคนนี้เขาเคยเขียนแล้วมันถูกมาหลายเรื่องโดยเฉพาะเหตุแผ่นดินไหวใหญ่เมื่อตอนนู้นน่ะ
ใช่
ก็ถูก
ใช่
อืม
แล้วมันมาประกอบกับว่าไอ้ที่กังวลเพราะเขาโยงมาประเทศไทยนี่แหละ
คือคุณคนนี้เขาไม่ได้พูดถึงไทยหรอก
มันเขาไม่ได้พูดถึงไทยเลย
แต่ช่วงหลังอะมันเหมือนกับว่ามีมีการรายงานแผ่นดินไหวใกล้ๆไทยแล้วก็เลยทำให้มีคนอื่น
มาวิเคราะห์การโยงกันแล้วก็หมอดูอะไรก็ไม่รู้ก็ไปโยงว่าอุ๊ยเดี๋ยวภาคใต้เดี๋ยวอะไรยังไง
ที่มาโยงเออ ค่ะอืม
แล้วประกอบกับวันนี้ก็มีกรมอุตุนิยมวิทยารายงานว่าแผ่นดินไหวตอนเที่ยงครึ่งที่ทางตอนเหนือของหมู่เกาะสุมาตราอินโดนีเซียคือขนาด ห้าจุดสอง เลยนะแล้วลึกแค่สิบกิโลเมตรไอ้ที่โยงมาไทยก็ก็ไปโยงเรื่องสึนามิอีกแล้วก็มาเกิดตรงนี้อีกก็กลัวกันอีกว่ายังไงเอาอย่างนี้เอาเบื้องต้นก่อนเอาเรื่องนี้ก่อนที่เกี่ยวกับไทยนะเอาเป็นว่าตอนนี้ทางผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดโยงว่าไม่มีอะไรไม่มีสึนามิไม่ต้องกังวลไม่เกี่ยวกับไทย
อ่าแม้ว่าจะมีแผ่นดินไหวตอนเหนือของหมู่เกาะสุมาตรา ห้าจุดสอง นี้ก็ตามไม่ได้กระทบไทยไม่มีสึนามินะคะ
ส่วนที่ญี่ปุ่นก็มีแผ่นดินไหว ห้าจุดห้า แมกนิจูดตามหมู่เกาะโทคาระทำให้มีการอพยพคนในจังหวัดคาโกชิมะซึ่งเป็นหมู่เกาะ
อืม
แต่ก็ออกไม่เท่าไหร่ตูนจริงๆคนบนเกาะแปดสิบกว่าคนก็ออกกันมาประมาณสิบกว่าคน
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอจับตาแล้วกันเล่าเรื่องนี้ติ่งไว้ว่าวันพรุ่งนี้ยังไงคุณผู้ชมกังวลกันมากขนาดไหน
อืม
เดี๋ยวก็รู้แล้วล่ะว่ามันจะเป็นตามที่นักเขียนมังงะคนนี้พูดถึงไหม
เขาแม่นมากเลยเหรอคะพี่ไก่
เขาแม่นมากน้องท่านจะมีเวลาไหมล่ะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาบอกว่ามีนาคม
อ่ะก็อีกนิดนึง
สองพันสิบเอ็ด เขาเคยเตือนว่าจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ปรากฏว่าตอนนั้นญี่ปุ่นแผ่นดินไหว
ค่ะ
เก้าจุดศูนย์
อ่า
แล้วก็ตามมาด้วยสึนามิวันที่ สิบเอ็ด มีนาอีก
อืม
ตรงเป๊ะตามที่เขานิมิตเอาไว้เขาฝันแล้วเอามาเขียนเป็นการ์ตูนแล้วเขาก็ฝันว่าอีกครั้งหนึ่งคือวันพรุ่งนี้
อ่ะก็เป็นความเชื่อนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามกันว่าเป็นยังไงนะคะนี่คือทั้งหมดของเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ
หมดเวลาแล้วเหรอ
หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ